สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บริษัทศรีราชาโมด้าของเราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ซึ่งเพิ่งได้รับอนุญาตจากอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นรายแรกของโลก นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลือดจระเข้ชนิดแคปซูลตราโมด้าพลัส สาเหตุที่บริษัทศรีราชาโมด้าของเราพัฒนาสินค้าจากเลือดจระเข้มีมาจากสองสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือเพราะว่าเราสังเกตว่าจระเข้เนี่ย มีความแข็งแรงมาก และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่ามีความเชื่อในอดีตนะครับว่าเลือดจระเข้เนี่ยสามารถบรรเทาอาการ ของโรคในทางเดินหายใจ เช่นภูมิแพ้หรือหอบหืด การใช้ประโยชน์เนี่ยหากรับประทานเป็นประจำจะมีประโยชน์ช่วยเสริมธาตุเหล็กในผู้ที่มีภาวะโลหิตจาง มีโปรตีนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าสดชื่น รักษาสมดุลของปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย เนื่องจากว่ามีโปรตีนชนิดที่อยู่ในกลุ่มของคอโคซิน ซึ่งเราวิจัยออกมาแล้วว่ามีถึง หก ตัวเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบได้หลายชนิดครับ ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยวิธี pasteurization แล้วนำไประเหิดแห้งด้วยวิธี freeze dry เป็นไปตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ในการควบคุมตรวจสอบของกองตรวจสอบและควบคุมผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข